ส่องความเคลื่อนไหวดีเจสเน็กหลังถูกจับตาปมลิซ่าBlackpinkติดโควิด แฟนๆ ต่างพากันส่งกำลังใจหลังจากที่ทาง วาย จี Entertainment ค่ายต้นสังกัดของลิซ่าBlackpinkได้ออกมาประกาศว่าลิซ่านั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยส่วนมากพุ่งเป้าไปที่การเดินทางไปอเมริกาครั้งล่าสุด เพื่อโปรโมทเพลงใหม่กับนักร้องชื่อดังอย่างดีเจสเน็ก เพราะในตอนนี้ทำการโปรโมทนั้นดีเจสเน็กพาลิซ่าไปผับสุดหรูที่มีคนพลุกพล่าน ล่าสุดดีเจสเน็กได้ออกมาอัปเดตผ่าน Instagram Story เป็นภาพการโปรโมทคอนเสิร์ตล่าสุดที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ ซึ่งดีเจสเน็กเองนั้นก็ปกติดีไม่ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ ต้นสังกัด วาย จี Entertainment ได้ออกมาแถลงการณ์ ผลตรวจโควิด สิบเก้า ที่ตรวจแบบ พี ซี อาร์ เพื่อหาเชื้อโควิดของสมาชิกวง Blackpink อีก สาม คนที่เหลือ และผลออกมาแล้วว่าไม่ติดโควิด สิบเก้า โดยทั้งเจนนี่ โรเซ่ จีซู ก็มีผลตรวจที่ยืนยันชัดเจนแล้วว่าเป็นลบทั้งหมด